ครูเข้าสาระแล้วนะช่วงนี้ไม่มีตลกนะใครตลกครูตีนะแข้งนะฮะ ความไม่เท่าเทียมกันในสังคมมันเกิดจากอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะทำการทดลองให้พวกเราได้เข้าใจกัน
ครับ
ผ่านอ่ะถือว่าเป็นการเล่นเกมแล้วกันชื่อว่าเกมไปต่อหรือพอแค่นี้ โอเค
เชิญเพื่อนๆทั้ง8คนไปอยู่ที่หลังห้อง
มา ข้างหลังเลยฮะ กติกาก็คือเดี๋ยวครูจะมีป้าย เป็นชุดคำสั่งให้ นะ แล้วทุกคนห้ามดูก่อน คนที่ มีชุดคำสั่งที่ครูต้องการจะได้ขยับขึ้นมา1 step 1 step 1 step มาเดี๋ยวครูแจกให้
เริ่มจากชุดแรกนะครับผม
โอเคห้ามดูนะห้ามดูนะ
ชุดแรกนะครับ
โอเคใครแอบดูก่อนครูขอให้มีอันเป็นไปนะ ซีเรียสนะโอเค มา เอาละ ทีนี้นะ อย่าเพิ่งเปิดนะคนที่จะได้ไปต่อนะฮะดูความไม่เท่าเทียมกันของสังคมอันดับแรกเลยนะเริ่มจากพื้นฐานครอบครัวเลยนะใครที่ ได้ไปต่อคือคนที่ อยู่กับพ่อแม่ครับ
เปิดเลยครับดูครับ
มาโชว์เลยโชว์เลยฮะโชว์เลยฮะ นี่
ใครอยู่กับพ่อแม่เดินขึ้นมาครับ
เห็นไหมฮะ พออยู่กับพ่อแม่ก็ได้รับการเลี้ยงดูที่ดี โอเคไหนเด็กหญิงเมย์ไหนดูซิ
โอ้โห
ก็ไหนๆไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เลยก็
เด็กหญิงเมย์ อ๋อพอไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เด็กหญิงเมย์เลยอยากสร้างครอบครัวเอง เด็กหญิงเมย์อย่าเนียนเดี๋ยวแฟนคลับถล่มนะเด็กหญิงเมย์มาดูไหนดู
อยู่กับตายายครับ
นี่นะนี่นี่ไงหลายครั้งที่พ่อแม่นี่มีลูกมา แล้วไม่ได้มีความรับผิดชอบนะก่อนวัยอันควรหรือท้องไม่พร้อมอะไรเงี้ยลูกก็เอาไปให้กับปู่ย่ากับตายาย
ใช่ครับ มันเหมือนกับที่ VTR ที่เราได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้คือเราก็ไปเก็บข้อมูลจากทั่วประเทศมาครับครู
อ๋อนี่เป็นตัวห่อสาระใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะว่าครูบอกว่าไม่ให้ตลกไง
ได้ ไม่ให้ตลกใครตลกครูตียิ้มครูตีปากนะ
ไม่ให้ตลก
ใครยิ้มครูตีปากนะครูพูดประเด็นนี้ครูน้ำตาลื้นแล้วนะเอายังไงต่อ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับครอบครัวแต่ละคนบางทีพ่อแม่อย่างที่ครูบอก แบบมีบุตรก่อนวัยเรียนหรือว่าไม่มีการรับผิดชอบในการดูแลเพราะฉะนั้นก็จะทิ้งไว้กับปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็แยกทางกันเลิกลากันไปอย่างนี้ครับผม
อ๋อ ทีนี้เด็กที่อยู่กับพ่อแม่ได้ไปต่อนะฮะโอเค มา โอเค
มาถึงชุดที่2 ครู
เรายังอยู่กับพ่อแม่เหรอเนี่ย อุ้ย เด็กชายป๊อปแยกมาอยู่เองได้แล้ว รุ่นเราไม่น่าอยู่กับพ่อแม่แล้วซื้อบ้านซื้อช่องให้แล้วแม่กตัญญูนะ ชุดคำสั่งต่อไปนะ
ครับผม
ยิ้มอีกทีครูตีปากนะ ไม่ยิ้มนะครูซีเรียสนะโอเคมา เอาละฮะ คนที่จะได้ไปต่อ คือคนที่มีตังกินข้าวนะฮะ
โอ
มากิน้ข้าวนะมาดู
อุ้ย
นะ โอเคมีข้าวกิน3มื้อมาฮะ
เดินขึ้นมาครับ
โอเค
ใครมีข้าวกินเดินขึ้นมาครับใครมีข้าวกินเดินขึ้นมา
เดี๋ยวนะปูเป้คือยังไงฮะ ไม่มีข้าวกินเดี๋ยวนะโอเคปูเป้ไม่มีข้าวกินเนี่ยยังพอเข้าใจได้ดูผอมโซทีเดียว
ฮะ
ไม่ใช่ละ เด็กชายเบลล่าเธออยากโกหกครู
ครับ
หุ่นอย่างเธอน่าจะกินกันวันละกระสอบ
ไม่มีจะกินไม่มีจะกินเนี่ยนะที่ไปเจอมานะคือเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยคือไม่เคยมีสตังค์เนี่ยไปโรงเรียนเลยนะครู
ยังไงอันนี้ เฮ้ยผมเห็นที่พวกคุณไปพูดคุยกันเด็กบางคนกินข้าวกับน้ำเปล่า
ใช่ครับครู
ก็เลย นั่นแหละนี่คือโอกาสทางสังคมเห็นไหม
หลายคนเนี่ยพึ่งข้าวจากโรงเรียนด้วยที่สำคัญเนี่ย คือข้าวของเขาเนี่ยมาทานที่โรงเรียนแล้วห่อจากโรงเรียนครูเนี่ยฝากเอากลับไปให้ตายายที่บ้านด้วย
อย่างช่วงโควิดเนี่ยครูที่โรงเรียนต้องปิดไปเนี่ยเด็กนักเรียนก็ไม่มีข้าวกินเพราะเขาไม่ได้ไปโรงเรียน นะฮะ พอถ้าสมมติโรงเรียนเปิดเขาถึงจะมีข้าวกิน นี่คือสิ่ง
ทีนี้
ชุดที่ 3 ครับผม
เราจะมาดูนะฮะ step ที่3ใครที่ ไม่มีค่ารถ ไปโรงเรียน ไม่ได้ไปต่อ
อ่า
ดูดิโอ้โหดูดิ
เท้าเปล่าไม่ไป
ดู นี่มีค่ารถเรามีค่ารถ
มีค่ารถ มีค่ารถ
เรามีค่ารถนะ
อืมอืม
เดินเท้าเปล่าอยู่2 คน
ครับ
ใช่ มันมีอย่างนี้ด้วยครู คือบางทีเนี่ยเขาอาจจะได้เรียนต่อนะครู
อืม
แต่ว่าโรงเรียนกับบ้านเนี่ยอยู่ห่างกันแบบว่า30-40
อืม
โลอะครู
อืม
บางทีก็ไม่สามารถที่จะมาเรียนได้หรือว่าแบบจะบอกว่ามีค่าหอพักไหมก็ไม่มี
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีส่วนในการที่ทำให้เขาไม่สามารถไปเรียนต่อได้ครู
ครับคือพอส่วนมากพอเข้าสู่รอยต่อของม.3 ไปต่อม.4 หรือว่าไปต่ออาชีวะเนี่ย
อืม ครับ
โรงเรียนในหมู่บ้านหรือว่าในอำเภอเขาจะไม่มี
อืม อืม
เขาต้องไปเรียนต่างหมู่บ้าน
ใช่
นั้นค่ารถเป็นเรื่องสำคัญมากหรือแม้กระทั่งที่พัก
อืม อืม
เพราะบางทีเขาไม่สามารถไปกลับได้
ทีนี้ ดูนะฮะเราแจกไป4โจทย์เท่านั้นเราเห็นความแตกต่างกันละ
ใช่ครับครู
คนที่เนี่ยอยู่กับปู่ย่าตายายเนี่ยอยู่ท้ายสุดเลย
อืม
ไม่มีจะกินก็ลดหลั่นกันลงมา
อืม
มีเดินเท้าเปล่านี่ยังมี
ยังมีค่ารถ
โอกาส
อืม
โอเคสุดท้ายนะฮะ
ครับผม
โอเคเอาละสุดท้ายฮะ อันนี้ถือว่าเป็นขั้นสุดท้ายละ เมื่อผ่านความยากลำบากมาทุกอย่าง
อืม
สุดท้ายดูซิว่า ใครได้เรียนต่อถ้าใครได้เรียนต่อขึ้นมาเลยนะฮะใครไม่ได้เรียนต่ออยู่ที่เดิมนะฮะ ยกฮะ โอ้
โอ้
นี่ ต้องออกมาทำงานเห็นไหมนี่ยังได้เรียนต่อ นั่นหมายความว่าดูสิฮะ ระยะห่าง ระหว่างหลวงพี่ท่านนี้ ดูนี่คือลักษณะของคนได้เรียนต่อนะฮะ
ฮะ
นี่คือ ลักษณะของเด็กขาดการศึกษาฮะ เอางี้คอนเทนต์จะน่าดูขึ้นคุณสลับตัวกันได้ไหมฮะ สลับได้นะ อย่างน้อยเรียกเรตติ้งหน่อยเรียกเรตติ้งหน่อยโอเคนะฮะเพราะตอนนี้ยอดไลค์หล่นวูบๆยังไงไม่รู้ฮะ อยู่ตรงนี้ แล้วอย่างนี้เนี่ย เราจะทำยังไงกับคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ
คืออย่างนี้นะ เกมนี้มันถูกสร้างขึ้นมาจริงเราไปเห็นที่ต่างประเทศเขาทำนะ
ครับ
มันก็เรารู้อยู่แล้วว่าในห้องนี้มันเป็นเรื่องสมมุติ
ครับ
แต่ว่ามันก็คือแบบจำลองของสังคมที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
ณปัจจุบันคนที่เขาขาดคนที่เขาไม่มีไม่ใช่ว่าเขาไม่มีแล้วเขาหยุดอยู่ตรงนั้น เขายังต้องเดินไปข้างหน้าไปสู่ความสำเร็จเหมือนทุกคนแต่ปัญหาคือ
จริงครับ
คนที่เขาไม่มีเนี่ยเขาต้องเดินไกลกว่า เขาต้องออกแรงมากกว่า กิจกรรมก้าวเพื่อน้องเราสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้การเดินของพวกเขาเนี่ยอย่างน้อยช่วยย่นระยะให้เขาอีกสักนิดก็ยังดี
นั่นก็หมายความว่าโอเค อย่างน้อยๆเนี่ย ถึงไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เขายังได้ขยับขึ้นมา
อ่า
มีข้าวกิน
เพื่อที่จะมีข้าวกิน
มีค่ารถ
อ่า
มีค่ารถ
อ่าฮะ
เขาจะได้ขยับขึ้นมา
ได้เรียนโดยที่
อย่างน้อยๆได้เรียน
ไม่ต้องออกไปทำงาน
นี่คือสิ่งที่เราทำกัน
ครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยนะฮะโอเคนักเรียนปรบมือให้ตัวเองทุกคน
อ่า